กลางดึกที่ผ่านมาโลกการเมืองไทยสั่นสะเทือนอีกครั้ง เมื่อมีรายงานความเคลื่อนไหวลึกลับจากแหล่งข่าววงในของพรรคการเมืองใหญ่หลายพรรค ข่าวที่หลุดออกมานั้นสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงในแวดวงนักการเมืองและสื่อมวลชน เพราะดูเหมือนนะว่า ขบวนการลับที่เคยเป็นเพียงเสียงกระซิบกำลังเริ่มขยับตัวอย่างจริงจัง เป้าหมายคือการจัดตั้งแนวร่วมใหม่ เพื่อเตรียม เปลี่ยนขั้วอำนาจ ทางการเมืองในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า สัญญาณการเปลี่ยนขั้วเริ่มปรากฏให้เห็นชัดเจน ทั้งจากท่าทีของนักการเมืองระดับแถวหน้า การนัดหมายลับในต่างจังหวัดและกระแสข่าวจากกลุ่มธุรกิจที่เคยสนับสนุนรัฐบาลปัจจุบันเริ่มหันไปจับมือกับฝ่ายตรงข้าม แม้จะยังไม่มีใครออกมายืนยันอย่างเป็นทางการ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมากลับสะท้อนภาพความไม่มั่นคงทางการเมืองอย่างชัดเจน บางคนเรียกว่ามันคือ แรงสั่นสะเทือนรอบใหม่ ขององค์การเมืองไทยที่อาจนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระดับรัฐบาล หลายฝ่ายเริ่มจับตาไปที่พรรคการเมืองขนาดกลางซึ่งมีบทบาทในการชี้ขาดเสียงข้างมากในสภา พรรคเหล่านี้ถูกมองว่าเป็นตัวแปรสำคัญในการโยกข้าง และตัดสินว่าใครจะเป็นรัฐบาลต่อไป การเคลื่อนไหวลับเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำของคืนก่อน มีการพบปะกันของอดีตนักการเมืองอาวุโส ผู้ซึ่งเคยมีบทบาทสำคัญในรัฐบาลชุดก่อนหน้า พวกเขานัดหมายกันในสถานที่ส่วนตัว ปิดลับไม่ให้สื่อเข้าถึงมีเพียงข้อมูลบางส่วนที่หลุดออกมาว่า การพูดคุยครั้งนี้เกี่ยวข้องกับการปรับแนวทางทางการเมือง เพื่อเตรียมรับสถานการณ์ใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในเร็ววัน จุดที่น่าสนใจคือมีชื่อของนักการเมืองจากหลายพรรคเข้าร่วม ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านรวมถึงกลุ่มอิสระทางการเมือง ซึ่งทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า ขบวนการนี้อาจไม่ใช่เพียงการพูดคุยทั่วไป แต่คือการเตรียมการเพื่อดีลใหญ่ระดับประเทศ ในขณะเดียวกันแหล่งข่าวจากภายในพรรคการเมืองใหญ่เปิดเผยว่า มีแรงกดดันจากกลุ่มทุนที่สนับสนุนรัฐบาลอยู่เดิม ให้มีการทบทวนแนวทางการบริหารประเทศ เพราะตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงไตรมาสล่าสุดออกมาไม่เป็นไปตามคาด สังคมเริ่มตั้งคำถามถึงความสามารถของผู้นำและนโยบายที่ยังไม่เห็นผลชัดเจน เมื่อเสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้น แรงสนับสนุนจากภาคธุรกิจบางส่วนจึงเริ่มสั่นคลอน และมองหาความเป็นไปได้ในการสนับสนุนขั้วใหม่ที่อาจมีเสถียรภาพมากกว่า หากย้อนกลับไปในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา จะเห็นได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเริ่มมีรอยร้าว ทั้งในเรื่องขององค์การจัดสรรตำแหน่ง การผลักดันนโยบายและความเห็นต่างในประเด็นสำคัญ เช่นการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการแต่งตั้งตำแหน่งทางเศรษฐกิจ บางฝ่ายเริ่มรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรมในรัฐบาลชุดปัจจุบัน เสียงบ่นสะท้อนออกมาผ่านการให้สัมภาษณ์ของนักการเมืองระดับรองหลายคน ซึ่งแม้จะดูเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัว แต่เมื่อรวมกันแล้วกลับสะท้อนถึงแรงกดดันภายในที่กำลังเพิ่มขึ้น ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีภาพปรากฏของแกนนำพรรคฝ่ายค้านคนสำคัญ ที่เดินทางไปพบปะกับนักการเมืองท้องถิ่นในหลายจังหวัดแบบไม่เป็นทางการ แม้ไม่มีการแถลงข่าวหรือประกาศอย่างเปิดเผย แต่ก็มีสัญญาณบางอย่างที่ทำให้สื่อหลายสำนักเชื่อว่า การเดินสายครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางสำนักข่าวรายงานว่ามีการพูดคุยถึงแนวทางจัดตั้งแนวร่วมใหม่ หากเกิดการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองจริง บรรยากาศทางการเมืองในเวลานี้จึงเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ฝ่ายรัฐบาลพยายามแสดงความมั่นใจว่าทุกอย่างยังอยู่ภายใต้การควบคุม ขณะที่ฝ่ายค้านกลับใช้โอกาสนี้ในการชี้ให้เห็นถึง ความล้มเหลวในการบริหาร และเรียกร้องให้มีการทบทวนความไว้วางใจในผู้นำรัฐบาล กระแสข่าวลือเรื่อง การย้ายข้าง ของสมาชิกสภาหลายคนเริ่มแพร่กระจาย บางรายถูกอ้างว่ามีการเจรจาเรื่องผลประโยชน์และตำแหน่งทางการเมืองเพื่อแลกกับการโหวตในทิศทางใหม่ เมื่อข่าวเริ่มแพร่กระจายออกไปในโลกออนไลน์ กระแสสังคมก็เริ่มร้อนแรงทันที ผู้คนบนโซเชียลมีเดียจำนวนมากแสดงความคิดเห็นแตกเป็นสองฝ่าย บางส่วนเชื่อว่าการเปลี่ยนขั้วอาจช่วยให้ประเทศเดินหน้าได้ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งกลับมองว่านี่คือ เกมการเมืองซ้ำเดิมที่ไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อประชาชน แต่เพื่อผลประโยชน์ของนักการเมืองกลุ่มหนึ่งเท่านั้น ความขัดแย้งทางความคิดเริ่มขยายวงกว้าง บางคนถึงขั้นเรียกร้องให้มีการยุบสภาและจัดการเลือกตั้งใหม่ เพื่อให้ประชาชนได้ตัดสินใจด้วยตนเองอีกครั้ง ภายในทำเนียบรัฐบาลมีรายงานว่าผู้นำและที่ปรึกษาใกล้ชิดได้เรียกประชุมลับในช่วงดึก เพื่อประเมินสถานการณ์และวางแผนรับมือกับกระแสข่าวนี้ แม้ยังไม่มีคำสั่งเปลี่ยนแปลงใดออกมาอย่างเป็นทางการ แต่แหล่งข่าวระบุว่ามีการเตรียม แผนสำรองทางการเมือง เพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลหากมีการเคลื่อนไหวจริงจากฝ่ายตรงข้าม ขณะเดียวกันฝ่ายความมั่นคงก็เริ่มจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มการเมืองต่างๆอย่างใกล้ชิดเพราะเกรงว่าอาจมีการปลุกกระแสทางสังคมที่ส่งผลกระทบต่อความสงบเรียบร้อย หลายคนเริ่มมองว่าการเมืองไทยกำลังเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ อีกครั้งประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่ผ่านมาได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ทุกครั้งที่มีความไม่มั่นคงในรัฐบาล มักจะมีขบวนการลับเกิดขึ้นเสมอ บางครั้งเป็นเพียงข่าวลือแต่บางครั้งกลับนำไปสู่เหตุการณ์จริงที่พลิกโฉมประเทศ การเคลื่อนไหวในครั้งนี้จึงไม่อาจมองข้าม เพราะเบื้องหลังอาจมีผลประโยชน์มหาศาลซ่อนอยู่ ทั้งในแง่เศรษฐกิจการลงทุนและอำนาจทางการเมือง ในอีกมุมหนึ่งนักวิเคราะห์บางรายมองว่าการเปลี่ยนขั้วอาจเป็นเพียง แรงกดดันทางการเมือง เพื่อบีบให้รัฐบาลเร่งปรับนโยบายหรือปรับคณะรัฐมนตรี เพื่อรักษาความเชื่อมั่นของกลุ่มทุนและประชาชน แต่ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าขบวนการลับนี้มีเป้าหมายชัดเจน คือการจัดตั้งแนวร่วมใหม่ที่มีบุคคลระดับสูงในแวดวงการเมืองเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง การเคลื่อนไหวที่เป็นระบบเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะต้องอาศัยทั้งทุนและเครือข่ายขนาดใหญ่ในการประสานงาน ผู้สังเกตการณ์บางคนถึงกับระบุว่า การเปลี่ยนขั้วในครั้งนี้อาจเกิดขึ้นเร็วกว่าที่คาดการไว้ เพราะสัญญาณหลายอย่างเริ่มชัดเจนขึ้น ทั้งการเปลี่ยนท่าทีของนักการเมืองบางกลุ่ม การย้ายขั้วของผู้มีอิทธิพลทางธุรกิจ และข่าวลือเรื่องการตั้งรัฐบาลเฉพาะกิจที่เริ่มถูกพูดถึงในบางวงการ ขณะเดียวกันประชาชนทั่วไปเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับความไม่แน่นอนทางการเมืองที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า หลายคนหวังว่าจะมีผู้นำที่สามารถพาประเทศออกจากวงจรความขัดแย้งนี้ได้จริง ในสังคมออนไลน์แฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเปลี่ยนขั้วเริ่มชัดเจนและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมขบวนการลับกลางดึกขึ้นเทรนด์อันดับต้นๆของคืนที่ผ่านมาผู้คนจำนวนมากแชร์ภาพและคลิปที่อ้างว่าเป็นหลักฐานขององค์การประชุมลับ รวมถึงข้อความหลุดจากแชทส่วนตัวของนักการเมืองบางคน แม้ยังไม่มีการยืนยันว่าภาพเหล่านั้นเป็นของจริงหรือไม่ แต่กระแสสังคมได้จุดติดไปแล้วและยิ่งทำให้สถานการณ์ทางการเมืองร้อนแรงยิ่งขึ้น ในช่วงเช้าวันถัดมาสื่อหลายสำนักพยายามสอบถามความเห็นจากโฆษกรัฐบาล ซึ่งได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือทั้งหมด โดยระบุว่ารัฐบาลยังคงทำงานได้ตามปกติ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ และขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อข่าวที่ไม่ตรวจสอบแหล่งที่มา แต่คำแถลงนี้กลับไม่ได้ช่วยลดกระแสความสงสัยลงได้มากนัก เพราะนักการเมืองหลายคนยังคงหลีกเลี่ยงการให้สัมภาษณ์หรือปฏิเสธจะตอบคำถามเกี่ยวกับการประชุมลับ ในทางกลับกันฝ่ายค้านกลับออกมาให้สัมภาษณ์อย่างต่อเนื่อง พร้อมเรียกร้องให้รัฐบาลเปิดเผยความจริงเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น บางคนถึงกับกล่าวว่า ไม่มีควันถ้าไม่มีไฟ และมั่นใจว่าข่าวนี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในไม่ช้า การเมืองไทยจึงเหมือนอยู่ในภาวะสงครามเย็นที่ทั้งสองฝ่ายต่างจับตากันอย่างระมัดระวัง ไม่มีใครกล้าเปิดไพ่ก่อนแต่ทุกคนต่างเตรียมพร้อมหากถึงเวลาต้องเผชิญหน้า ในช่วงเวลาที่สถานการณ์ยังไม่ชัดเจน สิ่งที่ประชาชนต้องการมากที่สุดคือ ความโปร่งใส และเสถียรภาพ เพราะทุกครั้งที่เกิดความปั่นป่วนทางการเมือง ผลกระทบจะตกอยู่กับประชาชนเสมอ ทั้งเรื่องเศรษฐกิจค่าครองชีพและความเชื่อมั่นของต่างชาติดังนั้นไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การเปลี่ยนขั้วหรือไม่เปลี่ยนขั้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือประเทศไทยต้องไม่กลับไปสู่จุดเดิมที่เคยวุ่นวาย สุดท้ายแล้วขบวนการลับที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่นี้จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงจริงหรือไม่ ยังไม่มีใครตอบได้อย่างชัดเจนแต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือสัญญาณการเปลี่ยนขั้วกำลังชัดขึ้นทุกขณะ การเมืองไทยกำลังเดินเข้าสู่ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่อาจเปลี่ยนทิศทางของประเทศในอนาคตอันใกล้ และคืนนี้ อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า หลังจากกระแสข่าวขบวนการลับกลางดึกแพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ ความเคลื่อนไหวในสภาก็เริ่มปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนยิ่งขึ้น สมาชิกสภาหลายคนเริ่มแสดงท่าทีลังเลในการสนับสนุนรัฐบาลในการโหวตกฎหมายสำคัญที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า บางคนไม่เข้าร่วมการประชุมบางคนออกมาให้สัมภาษณ์เชิงก้ำกึ่ง เหมือนรอดูสถานการณ์ก่อนตัดสินใจว่าจะอยู่ฝ่ายไหนกันแน่ บรรยากาศในสภาเริ่มเงียบผิดปกติ แต่ในความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยความตึงเครียด มีรายงานว่าผู้นำพรรคหนึ่งได้ส่งทีมงานคนสนิทเดินสายพูดคุยกับสมาชิกสภากลุ่มอิสระ เพื่อชักชวนให้เข้าร่วมแนวร่วมใหม่ที่กำลังถูกจัดตั้งขึ้นอย่างเงียบๆจุดประสงค์ไม่เพียงเพื่อโค่นรัฐบาล แต่เพื่อสร้างขั้วอำนาจใหม่ที่มีแนวคิดทางเศรษฐกิจและการปฏิรูปประเทศแตกต่างจากแนวทางเดิม ขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลก็ไม่อยู่นิ่ง มีการเรียกประชุมอย่างต่อเนื่องภายในทำเนียบเพื่อหาทางตัดตอนกระแสข่าวลือที่กำลังลุกลามออกไปทุกวัน สิ่งที่หลายคนไม่ทันสังเกตคือการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในระดับสภาเท่านั้น แต่ยังลามไปถึงระดับพื้นที่และองค์กรท้องถิ่นด้วย ในบางจังหวัดเริ่มมีการปรับโครงสร้างกลุ่มสนับสนุนของนักการเมืองท้องถิ่นอย่างรวดเร็ว เหมือนกับกำลังเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ใหม่ที่อาจเกิดขึ้นในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า มีรายงานว่าบางพื้นที่เริ่มเปลี่ยนป้ายหาเสียงเดิมเป็นสัญลักษณ์ของขั้วใหม่ที่ยังไม่ได้ประกาศออกสื่ออย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ในด้านต่างประเทศความเคลื่อนไหวครั้งนี้ก็ไม่ได้หลุดพ้นสายตาของนักวิเคราะห์ทั่วโลก สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งเริ่มรายงานสถานการณ์การเมืองไทยอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะสำนักข่าวเศรษฐกิจระดับโลกที่มองว่าความไม่แน่นอนทางการเมืองอาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนในภูมิภาคอาเซียน มีการคาดการณ์ว่าหากการเปลี่ยนขั้วเกิดขึ้นจริง ตลาดทุนอาจผันผวนในระยะสั้นนักลงทุนบางส่วนอาจชะลอการตัดสินใจ ขณะที่อีกส่วนหนึ่งกลับมองว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้อาจเปิดโอกาสให้เกิดนโยบายใหม่ที่กระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีกว่าเดิม ในหมู่ประชาชนทั่วไปความรู้สึกตอนนี้เหมือนอยู่บนทางแยก คนจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ประเทศกำลังจะไปทางไหน เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองมักเกิดขึ้นบ่อยครั้งแต่กลับไม่ได้นำมาซึ่งเสถียรภาพหรือความเจริญอย่างแท้จริง หลายคนเริ่มแสดงความเบื่อหน่ายกับการเมืองแบบเดิมๆที่วนซ้ำในรูปแบบขององค์การต่อรองและแบ่งผลประโยชน์ ผู้คนในโลกออนไลน์เริ่มรณรงค์ให้เกิด การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง มากกว่าการเปลี่ยนเพียงบุคคลหรือพรรคการเมือง ท่ามกลางความสับสนนี้มีรายงานจากแหล่งข่าววงในว่าเบื้องหลังขบวนการลับอาจมีบุคคลสำคัญจากหลายภาคส่วนเข้ามามีบทบาท ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มทุนใหญ่ที่เคยได้รับผลกระทบจากนโยบายปัจจุบัน หรือกลุ่มอดีตข้าราชการระดับสูงที่ไม่พอใจกับแนวทางการบริหารของรัฐบาลในบางด้าน สิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นว่าการเปลี่ยนขั้วในครั้งนี้อาจไม่ได้เกิดขึ้นจากแรงผลักดันทางการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่มีแรงกดดันทางเศรษฐกิจและผลประโยชน์ระดับชาติอยู่เบื้องหลังด้วย ในอีกมุมหนึ่งแหล่งข่าวฝ่ายความมั่นคงเผยว่า ได้ตรวจพบความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลที่พยายามสร้างกระแสทางสังคมให้ต่อต้านรัฐบาลผ่านโลกออนไลน์ บางส่วนใช้บัญชีปลอมในการเผยแพร่ข้อมูลที่ยังไม่ได้รับการยืนยัน มีแนวโน้มว่าจะเป็นปฏิบัติการทางข่าวสาร เพื่อสร้างแรงกดดันต่อสาธารณชน การเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของแผนยุทธศาสตร์ที่วางไว้อย่างรอบคอบ เพื่อสร้างภาพว่ารัฐบาลกำลังสูญเสียการสนับสนุนจากประชาชน ในขณะเดียวกันฝ่ายรัฐบาลเองก็เริ่มมีการตอบโต้ทางจิตวิทยาโดยใช้สื่อมวลชนและช่องทางออนไลน์ของตนเองเผยแพร่ข้อมูลเชิงบวก เช่นการรายงานผลสำเร็จของนโยบายต่างๆ การจัดโครงการช่วยเหลือประชาชน และการออกแคมเปญสื่อสารว่ารัฐบาลยังคงได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวาง ทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นว่าการต่อสู้ไม่ได้อยู่แค่ในสนามการเมือง แต่ยังขยายไปถึง สนามข้อมูลข่าวสาร ที่ใครคุมกระแสได้ก่อนคนนั้นจะได้เปรียบ